สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องลูกหมูรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกหมูมารีวิวช่อง NN พารวยนะคะนี่กดติดตามเลย อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งด้วยกริ๊งกริ๊งกดไลค์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลูกหมูเอาไปวางในกลุ่มเมื่อคืนนะคะ คือลูกหมูมาดูแล้วคือ มันเข้าดีอะเมื่อคืน โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
วันนี้จะมา test สูตรนี้ให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ามันเข้าดีมากแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าไปที่ผลรางวัลนะคะ เพื่อที่จะ test ย้อนหลังนะคะ แล้วก็เล่นให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะเล่นที่ยี่กี1 2 3นะคะ test ย้อนหลัง 5 รอบนะคะ ก็จะเริ่มที่รอบ 28 นะคะ สูตรก็คือ 3 ตัวบนคูณกับ 18% แล้วก็เท่ากับนะคะรอบที่ 29 ได้ 2 กับ 6 นะคะ 2 มา100นะคะ รอบต่อไป 251 คูณกับ 18% นะคะ ได้ 45.18 แตก 3 ตัวนะคะ สูตรนี้แตก 3 ตัวนะคะเพื่อนๆ 451 มาบนนะคะ รอบต่อไป 451 คูณกับ 18% นะคะ ได้ 2.5 นะคะ 5 มาบนนะคะ รอบต่อไป 854 คูณ 18% นะคะ ได้ 3.72 นะคะ ก็7 มาล่างนะคะ รอบต่อไปเราจะเล่นนะคะ 48 คูณกับ 18% นะคะ ได้ 8.64 นะคะ รอบนี้นะคะก็จะไปแทงเลข 8 นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้ว 8 มานะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราจะเล่นไหลตามรอบที่แล้วนะคะ สูตรมาตัวไหนนะคะ ถ้ามีตัวเลขตรงตามรอบที่แล้วเราก็จะไปแทงตามนะคะ เราก็จะไปแทงเลข 8 แล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูเลย เราจะลองเล่นเลยนะ เป็นยี่กี1 2 3นะคะ 10 คูณ 18% โอเค ได้ 1 กับ 8 นะคะ รอบนี้เรามาเจาะ 1 กันนะคะ เดี๋ยวลูกหมูทั้ง 1 ทั้ง 8 เลยนะ เดี๋ยวไปเล่น เมื่อกี้เขากลับ 2 ตัวใช่ไหมแทงหวยยี่กีรอบที่ 63 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง กับ 2 ตัว 1 กับ 8 โอเคค่ะ เอ๊ะหรือเราจะเล่น 19 ประตูไปเลย จริงๆก็อยากเล่น 19 ประตูไปเลยนะ เอาสูตรนี้มาเล่น 19 ประตูกันดีกว่าทุกคน <laughs> โอเคค่ะ 1 กับ 8 นะ ใส่ราคากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ลูกหมูจะเล่น 5 บาทนะคะทุกคน โอเค ยอดวางเดิม 1,360 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่า แต่สูตรเนี้ยคือลูกหมูเอาไปวางแล้วเมื่อคืน ลูกหมูลองเอาไปวางแล้วเดี๋ยวลูกหมูเปิดให้ดูนะ มันเข้าบ่อยอยู่นะคะทุกคน คนมันหลุด 5 รอบนะคะ เนี่ยลูกหมูวางไปเมื่อคืนอ่ะ มันหลุดไป 1 2 3 4 5 หลุดไป 5 รอบนะคะทุกคน เมื่อคืนน่ะลูกหมูวางแต่รอบที่ 89 ถึงรอบที่ 106 โอ้แล้วหลุดแค่ 5 รอบเองอ่ะ คือสูตรเข้าดีนะเนี่ย เนี่ยลูกหมูบอกไว้ด้วยนะคะว่าลูกหมูใช้สูตรอะไรเนี่ย 3 ตัวบนคูณ 18% นะคะ เป็นสูตรของช่อง NN พารวยเลยนะคะ สำหรับใครที่จะเอาสูตรไปใช้ก็อย่าลืมเอาไปเทสกันก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะเล่น แต่อันนี้ลูกหมูแบบเชื่อใจในสูตรเขาจริงๆ ต้องมาแหละ ก็เลยจัดเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่า ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ทักมาหาลูกหมูได้เลยนะ กลุ่มของลูกหมูก็มีนะ ทักมาหาลูกหมูได้เลย เดี๋ยวลูกหมูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน แล้วช่อง NN พารวยนี่ก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้นะ ลองเอาไปเทส ลองเอาไปเล่นกันดูเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผลรางวัลออกเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนผลรางวัลออกแล้วนะเนี่ย เห็นไหมยินดีด้วยคุณชนะเดิมพันสี่ร้อยยี่เอ้ย450 บาท โอ้ อะไรกันครับเนี่ย มา บวกไปแล้ว บวกไปแล้ว เห็นไหม เนี่ยคือลดความเสี่ยง รูด19 ประตูไปเลยทุกคน เอาไม่ขึ้น อันเนี้ย2ตัวล่าง 88 นะคะ ทุกคนเราได้8มา เราได้8มานะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวลูกหมูจะลองเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ 506คูณ 18% โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวนี้รอบนี้ลูกหมูจะเล่น1กับ0นะคะทุกคน เอาสูตรเข้ามานั่นแหละ แต่ว่าก็ เลขตามใจตัวเองนิดนึง เล่น1กับ0ในรอบที่64 รอบที่64นะคะ 2ตัวบน 2ตัวล่าง 19 ประตู เห็นไหมตามใจตัวเองจริง 1กับ0 ไปเลยไปเลย 5 บาท ช่องเขามีสูตรเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย มีสูตรแบบ โอ้โห 14 รอบหลุดแค่2รอบอะทุกคน อะไรจะปังขนาดนั้น เนี่ย 14 รอบหลุดไปแค่2รอบ เนี่ยทุน300ถอนไป 3,000 เห็นไหมคะ สูตรเขาดีจริงๆนะเนี่ย ทุกคนต้องเข้าไปดูแล้วก็แบบไปลองเทสดูก่อน ไปลองเทสก่อนจะเล่นทุกสูตรทุกครั้งนะคะ อย่าลืมเทสกันนะ ไม่ต้องทำเหมือนลูกหมูนะคะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผลรางวัลออกกันเลยนะคะ โอ้ยทุกคนมาอีกแล้ว ไปดูกัน 2ตัวล่าง โอเคค่ะ เราได้0นะคะ 70นะ 2ตัวล่าง 43470 นะคะ บวกอีกแล้ว ปังจริงสูตรนี้ เนี่ยถ้าเกิดเล่นต่อก็ได้อีกนะคะทุกคน แต่วันนี้ลูกหมูพอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวลูกหมูจะไปวางเลขในกลุ่มแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ทักหาลูกหมูได้นะคะ แล้วก็ช่อง NN พารวยนะคะ ลูกหมูแนะนำเลยนะ สูตรเขาเข้าดีมากเลยอะดูดิ เนี่ย โอเคค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลูกหมูด้วยนะคะกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าจะรีวิวสูตรไหนช่องไหนต่อนะคะ เด็ดๆ แม่นๆ เดี๋ยวลูกหมูหามาให้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน